Comes Ronaldo.
ครับก็ขอสวัสดีอัสสัมชนิกทุกรุ่นนะครับ ในวันนี้ที่ได้มาพูดนี่ ก็เพราะต้องการเห็นว่า โครงการเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการกีฬาโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟุตบอลของโรงเรียนอัสสัมชัญของเรานะครับ เพราะว่าระยะหลังก็รู้สึกว่าไม่ค่อยที่จะประสบความสำเร็จเท่าที่ควร นะ ทั้งที่เราได้เชิญคุณกนกพันธ์ นะมาช่วยเป็นผู้จัดการ แต่ กิจการนี้ก็ดูดูแล้วก็ยังไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร แล้วก็ได้คุยกันแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าไอ้ที่ ไม่ประสบความสำเร็จนี้มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเงินด้วยครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่า นะถ้าหากว่าเราเริ่มโครงการนะเพื่อที่จะ สนับสนุนกิจการฟุตบอลของโรงเรียนนะครับ ก็คิดว่าก็เป็นสิ่งที่ดี นะปัจจุบันนี้ทุกคนก็ทราบนะ ว่าถ้าไม่มีเงินงานก็ไม่เดิน แล้วก็งานเดินนี่ก็อาจจะไม่ดีเท่าที่ควร ดังนั้นเราก็เลยขอว่าถ้าว่าอัสสัมชนิก นะทุกคนทุกรุ่นนะนะ ถ้ายังสนใจที่อยากจะเห็นทีมฟุตบอลของโรงเรียนอัสสัมชัญนี้ก้าวไปสู่ความสำเร็จ ก็ต้องช่วยกันนะครับ อาจจะช่วยกันด้านไหนก็แล้วแต่ที่สำคัญก็อยากจะให้ช่วยในด้านการเงินนะครับ แล้วก็ทุกๆท่านนี่ก็เชื่อแน่ว่า แล้วก็มีกิจการแล้วก็ตั้งหลักตั้งอะไรต่างๆนี้ก็ อยู่ในขั้นที่ดีนะครับ อาจจะดีพอสมควร ดังนั้นการเสียสละเงินเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่า รวบรวมเงิน นะก็ครั้งละหนึ่งร้อยบาท อาจจะเดือนละหนึ่งร้อยบาทหรือว่าแล้วแต่ นะมาสมทบนะเป็นกองทุนหรือว่าเป็นโครงการเนี่ยนะ แล้วก็เชื่อแน่ว่ากิจการกีฬาโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟุตบอลของเรานี้ก็จะประสบความสำเร็จนะครับ เราเชื่อแน่ว่าทุกคนก็มีใจ อยากจะเห็นสีแดงและขาวของเรานี้ เด่นดังเหมือนอย่างในอดีตนะครับ ปัจจุบันเราก็พยายามนะครับที่จะทำแต่ว่าก็คงจะต้อง ต้องต้องการความช่วยเหลือนะครับจากทุกๆท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือพวกที่มีเลือดแดงขาวนะอยากจะให้เข้มข้นยิ่งขึ้นนะครับก็ถือว่าโอกาสนี้ขอบคุณนะครับและขอพระอวยพรในน้ำใจดีของพวกเราทุกคนนะครับว่า มีต่อโรงเรียนอัสสัมชัญอันเป็นที่รักของเราครับขอบคุณครับสวัสดี
Now comes Ronaldo. He's got Higuain to his right. Surely that's the pass. Given a little wider than maybe he'd have liked, but it's Ronaldo!